สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาป่าบ้านคะนาตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะเด้อ เดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหกเอามาหาเห็ดค่ะพี่น้อง อี พี ที่สามของเดือนธันวา ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องสิหมานหรือบ่หมาน กะมื้อนี้ คนก็ยังบ่ทันหลายปานใดค่ะเพราะว่าเห็ดผึ้งเขาดงออกไปแล้วเขามาเขามาล็อตใหญ่ไปแล้วนะช่วงนี้เห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งแดงข้ามออก ไป เอาแล้วนะ ปลา สวัสดีค่ะ ปลาลาตี้ <laughs> สุดยอดลุยสู้
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับผม
<laughs> ณบ้านคะนา
เอา เหมือนเดิมครับ
ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ เห็ดผึ้งขาลาย มีคนถามว่าขมบ่เห็ดนี่บ่ขมเด้อค่ะเด้อติดหวานเล็กน้อย
แมนแฟนคลับทางขอนแก่นกับคอมเมนต์มาอยู่
อืมพุ่นไปพุ่น
เห็ดกินได้บ่พะนะว่าแล้วก็เห็ดอันนี้มันเบื่อบ่พะนะ
บ่เบื่อบ่เบื่อค่ะกินเขา
บ่เบื่อครับ แล้วก็เป็นเห็ดมีราคาเด้อพี่น้อง
เห็ดที่นิยมนะคะ
แมนครับ
ทางทางอุบลเนี่ยส่วนนี้เก็บ่
อาอาจสิเกิดเป็นบางพื้นที่ครับ
ที่มีผู้แบบนี้ผู้แบบเนิ่นๆผู้บ่ใหญ่
บ่บ่บ่ได้มีทุกจังหวัดเด้อพี่น้องเห็ดเผิงชนิดนี้ เห็ดเผิงขาลายเลือดนี่
กำลังตูมก็มี นี่แหละ มีบางจังหวัดตูมก็มี บ่ขมค่ะ ไอ้คลิปเก็บเห็ดหนานี่เหลื่อมเหลื่อมเหลื่อม เหลื่อมตา มันเหลื่อมแดด เมื่อนี้ป้าแตกเติบ
บ่ถือว่าหลายดอกคน
<laughs> โอ้ย กะบ่แม่นหน้าเห็ดโดยตรงเพิ่นกะหามีแนวหาแนวอื่นเนาะ
คนบ่ถึงยี่สิบคนดอก
มา บ่สีอันนี้เนาะ
แนมยากครับพี่น้อง
อือหือ
แนมยากอีหลี
เดี๋ยวดอกตูมนี่เห็นบ่มันบ่เห็นอีหลีนี่ เห็นบ่
โอ้โห
มันเหลื่อมตา
เหลื่อมพี่ทั้งเธอเตะกับพ้องกัน
นั่นว่าแล้วแนมไว้อยู่ใดหักเวลาสิเก็บมันบ่เห็น
แม่น
ที่ เคยป้ายข้างเห็น
เห็ดชนิดนี้นี่มักออกหม่องเป็นแปลนเด้อพี่น้อง
เป็นแฟนออกโตเป็นหมู่
แม่นสิออก สิออกแบบเป็นแปลนจักหน่อยบ่มักหก
ถึงขาลายเลือด
เนื้อแน่นครับ
แม่น
เนื้อแน่นกรุบกรุบกึดกึด ดอกพุ่นจังไปเอาไปเอาฟังพุ่นก่อน
เนี่ยดอกน้อย
ได้บ่ล่ะ
ได้
นี่ลักษณะเพิ่นออกก็สิออกเป็นหมู่ครับ ลมเย็นดีพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้ลมเย็น
แม่น
ตื่นเช้ามาอากาศสีเย็นๆแหน่จักหน่อย
แม่นเป็นปากคือจังสิแตกเคิบนี่ไหม
อืม อ่า ประวัติศาสตร์ได้เก็บเห็ดเดือนธันวา
ดอกงามครับพี่น้อง
อืม
งามอีหลี มึงติล่ะ เฮ้ยมึงดอกนี้เจินเทิน
โอ้โหพูด
งามแฮง เลยเอาเลย นี่ สวยๆงามๆ
เอ้ยทำงามอีก เก่า
ต้องมองให้ชินตาก่อนพี่น้อง
แม่น
ให้ชินตาเห็ดชนิดนี้ จังสิหาเห็นง่าย ปลาไหลย่างกายไปดิ
ข้าวกำโอ้ย
เขากำครับ อันนี้ก็บ่ขมครับ
บ่ขมเด้อค่ะ
เนื้อแน่นคือกันแต่ว่าแน่น
แน่นเป็นเส้นเลยค่ะเป็นเส้น
แน่นแต่ว่าแต่ว่าแน่นคนละอย่างกันกับขาไล่ขาไล่นี่แน่นคือเนื้อเลย แต่ว่าเขากำน่ะสิออกเป็นแน่นกรอบๆแน่น
เป็นเส้นขา
ไปไปไป
ดอก สีมันคือใบใหม่แห้ง
ผึ่งแดงครับ
ข้าม แดงข้ามข้าม ทางอื่นเพิ่นก็เอิ้นเห็ดขาเน่าเห็ดขาเน่าเพิ่นว่า
อืมส่วนมากขาสิกวง
แม่น เพิ่นเขาดู
เขาดงเขาหอม ผึ่งแดงครับ
คราม
แดงครามแดงคราม นี่นะ
นี่เอาได้บ่ล่ะ
เบิ่งก่อนดอกใดเอาได้จึงเอา
ตัวนี้บ่ได้
บ่ได้ก็บ่เอา
พี่ ตัวนี้บ่ได้
บ่ได้เด้เอาของขึ้นมา
งามเนาะ
ดอกน้อยครับ
ดอกตูม
นี่ครับ ข้าวหอมข้าวดงครับพี่น้อง ผึ่งหวานครับพี่น้อง มาพี่น้อง เป็นตับเป็นตับเลยครับ
โอ้
อืม
ทิ้งท้ายเห็ดละเด้อค่ะพี่น้องคันสิมา
ผึ่งหวานครับ
คันสิมาอีกก็พุ่นแหละคันสิได้ได้ข่าวอีกพุ่นแหละคัน
ได้ข่าวว่าฝนตกฝนลิ้นพุ่นล่ะครับ
อืมจะสิได้มาอีก
แม่นจังสิได้มาอีก
อันนี้ทิ้งท้ายแล้ว
แม่นก็ช่วงฉาบฉวยซื่อๆตามจริงก็ฮู้ตั้งแต่เฮ็ดออกมือแรกพุ่นล่ะครับพี่น้อง
อืม
โซนจลัดโซนคะน้านี่แต่ว่าพวกผมเลือกที่สิหากบจังซี่นะ
กันน่ะ มันไกลบ้านได้กลับพักผ่อนไว้
แม่นเลือกที่จะหากบ
อันนี้กลับ กลับฮอดบ้านค่ำ
แม่น
ไป
ก็คือไอ้ที่มาหาเห็ดนี่ ก็คือจัด ตามคำขอของแฟนคลับคือแฟนคลับเพิ่นอยากเห็นสาวเจ้ยเก็บเห็ดหน้านี้ แม่นครับว่าเห็นหลายช่องทางอุบลทางนั้นทางนี้เพิ่นเพิ่นได้เก็บจังซี่นะ แฟนคลับเพิ่นก็อยากเห็นเราก็เลยจัดให้ตามคำขอแต่ก็บ่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวังทั้งคนขอทั้งคนเก็บเลยฟินกันทั่วหน้าเลยครับพี่น้อง ไป
อาบแดดโดนแล้ว
เออสิตากแดดแน่เถาะ
น่ะ อาบแดดจะได้ก็ตากแดดหากบอยู่ อุ้ย
เพิ่งหวานครับ
มีแห้งไปนำบ่ล่ะอุ้ย
บ่มีดอกเอาไว้นี่ละ เพิ่นบ่อยากไป
เหี่ยสิสิ
ครับขาลายอีกดอกหนึงพี่น้อง
เฮ็ดนะ มื้อนี้อยากหายากแน่อยู่ปลาแตก
เพิ่งหวานครับ ชะแวบชะแวบ
พี่ครับพี่ครับ
เพิ่งตองครับ
ตองกาแฟ ตองหวาน
ก็กินอมหนึ่ง ในแต่มื้อ ขวดน้อยๆขวดละ สิบสองสิบสามบาทนั่นเขากินบัดนี้บ่หมดเด้
ไปครับ
บัดเมื่อยอีหลีนี่ถืดอักอักอัก
กินให้
สรุปได้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องปิดท้ายแล้วเด้อค่ะ
เฮ็ดมื้อแลง
<laughs> ได้ข่าวจังสิมาใหม่ส่ำนี้แหละไปเฮือนแล้ว ป่าแตกมื้อนี้ หลังจากที่หมานได้เป็นหาบจนหล่นจนเหลือกะพรึบเดียวเบิดใน <laughs> เบิดในเร็ววันเบิดในฉับพลันเลย พอได้แกล้งอยู่คันมาแต่ว่าต้องขยันย่างเด้อค่ะเด้อเฮ็ดมันก็ดอกบานแล้วจังซี่เนาะมันก็เริ่มหายากแล้วคันผู้ใดสิสิตัดสินใจมาตัดสินใจดีๆเด้อค่ะ เว้าคันมันใกล้ก็บ่ต้องมาดอกส่ำนั้นแหละ <laughs> มันสิบ่คุ้มค่าน้ำมันนั่นนะไปแล้วเซาเจอกับปิดท้ายไว้คลิปหน้าพ้อกันหากบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ